สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาดู แปลงมะเขือเทศในโรงเรือนนะครับซึ่ง แปลงนี้เราปลูกแบบไม่ใช้ปุ๋ยเคมีก็จะใช้ มูลไส้เดือนนะครับ นี่ ลองก้นหลุมแล้วก็ใช้ปุ๋ยที่ทำเอง นะครับบวกกับการ ปล่อยตัวไส้เดือนลงไปในแปลงแถวนี้ปลูกตั้งแต่ ปลายเดือนตุลานะฮะก็โดน ลงแมลงเล่นงาน ไป แต่ก็ฟื้นมานะครับตอนนี้เริ่ม เริ่มมีผลผลิตละเป็นมะเขือเทศสีเหลือง Yellow Plum นะครับ เนี่ย ส่วนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น เอายอดนะครับ ตัดเอายอดจากจากต้นนี้นะครับตรงนี้ เนี่ยมีร่องรอยการตัด มาเสียบนะครับมาปักลงไปเลย ก็กำลังโต นะครับ นี่ก็มาดู จะขึ้นหลังคาแล้ว นะครับ ก็พวกที่ตายไปหรือว่าต้นไม่สมบูรณ์เราก็เอายอดมาเสียบแทนเอายอดมาปักชำแทนนะครับ นี่นี่ก็เพิ่งโต จริงโตแหละแต่ว่ามีการตัดแต่งออก เนี่ยตอนนี้ก็มีเพี้ยยังไม่ได้จัดการเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่น บิวเวอเรียนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็มี ปลูก กะหล่ำปีแซมไปแต่โตไม่ค่อยดีนะครับกะหล่ำปีในโรงเรือน สู้ กลางแจ้งไม่ได้ได้รับแดดได้รับหมอกดีกว่า แถวนี้ นะครับก็ อันนี้ปลูกที่หลังนะครับที่หลังแถวแรกก็โตละส่วนตรงนี้ก็ อันนี้เป็นต้นกล้าเพาะเมล็ดนะครับเพิ่งแต่งกิ่งไปแต่งทรงพุ่มไป ก็เริ่มจะต้องแต่งอีกรอบนึงแล้ว นะครับ นี้นี่เรามาดู นะครับเนี่ยจากไส้เดือนที่ปล่อยไว้ มันก็ จะร่วนแล้วนะครับเนี่ยตัว ก็ยังมีอยู่ในนี้ก็ปล่อยให้มันอยู่ไปเราใช้ไส้เดือนเป็นเบสแล้วก็ให้ปุ๋ยหมักอื่นๆนะครับแล้วแต่สูตรผมก็มีสูตรของผมเองร่วมกับหลายๆตัว เข้ามานะครับเนี่ย ก็ความดกพอได้ นะครับส่วนตรงนี้ นะครับที่เห็นเป็นขวดน้ำเนี่ยคือ เราล่อแมลงวันทองนะครับแมลงวันผลไม้ เนี่ยครับตกลงมาตายเพียบ นะครับใช้ฟีโรโมนล่อไอ้พวกที่อยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็จะร่วงนะครับ เพื่อไม่ให้มันไป ตัดวงจรชีวิตมันนะครับไม่ให้มันไปไข่ใส่ มะเขือเทศเรา เนี่ยฝั่งนี้ก็กำลังโต อย่างอันนี้ก็คือ เอายอดมาปักนะครับปักชำเนี่ย ส่วนต้นนี้ก็เพาะเมล็ดนะครับนี่เป็นต้นกล้าปลูกจากต้นกล้า ก็สลับสลับกันไป นะครับนี้ ก็ มีให้ดู สี่แถวประมาณ สองร้อยต้นนะครับ